นี่กำลังจะลดระดับ ทะลุ ม่านเมฆนี้ลงไปที่สนามบินแล้ว เรามาดูกันว่าหนาแค่ไหน ทะลุลงไปแล้วครับ ผ่านเมฆ โอ้โห หนามาก ให้ดูกันจนกว่าเราจะผ่าน ชั้นเมฆนี้ไปได้ นี่น่าจะ ใช้เวลาผ่านกี่นาที ตอนนี้1 นาทีกว่าแล้ว
นี่วิ่งในเมฆเลย เมื่อกี้อยู่เหนือเมฆ
โอ้นี่นาทีกว่าๆแล้วนะยัง ไม่ทะลุลงไปยังมองไม่เห็นพื้นดินเลย ลองดูกันเต็มๆเลยดูด้านหลัง ไม่เห็นอะไรเลย พื้นดินเลยนะ ยังไม่เห็นเลย
เห็นเมฆที่โลโก้ วันนี้ก็ผ่านเมฆ
นั่นคือบิน ต้องบอกว่า หนาจริงๆ 3 นาที ยังไม่เห็นเลย
เห็นไหมตรงโลโก้มัวแล้ว ยิ่งหนา
หรือหมอก เมฆแล้วก็มาเป็นหมอก
หนักนะ
หมอกแล้วไปเป็นควันข้างล่าง เดี๋ยวเริ่มเห็นผืนดินลางๆแล้วนะ นี่คือหมอก หมอกหรือฝุ่นจัดเลย โฟกัสภาพไม่ได้เลย เห็น ข้างล่างลางๆเลย โอ้โห ดูสิ อะไรที่บอกกันอีกทีนะกำลังบินอยู่เหนือ มหานครฉ่งชิ่งนะ ประเทศจีน ซึ่ง ข้างล่างนี้สภาพอากาศ นี้น่าจะ กำลังจะ ลงนะครับ แต่ทัศนวิสัย ไม่ดีเลย มีทั้งหมอกและควัน จับโฟกัสก็ยาก นี่ครับ บินเหนือ มหานครฉ่งชิ่ง เมืองในหมอก ถ่ายตามความจริงที่เห็นเนี่ย เมืองในหมอก จริงๆเลย
ว้าว สูงลิบเลยสะพาน
เห็นภูเขาไหม ถนน ตั้งแต่งานมีให้เปลี่ยนสีให้เห็นด้วย พอจะมาทดแทนกันได้ไหมนี่ นี่แลนด์บนภูเขานะครับ สนามบินอยู่บนภูเขาด้วย โอ้ลงได้นุ่ม ปีกเครื่องบินนี่กางขนาดนี้เลยนี่
Welcome to Chongqing. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Be careful when opening the overhead compartments, as items inside may fall out. Please also check that you have all your personal belongings before leaving the aircraft. You may now switch on your personal electronic devices with cellular functions. If Chongqing is home, a very warm welcome home. 重慶，為安全起見，請留響座位，並保持安全帶扣上，直至扣上安全帶嘅燈號熄滅為止。當打開行李櫃嘅時候，請小心，以免物件跌下。離開機艙嘅時候，請帶齊所有嘅隨身行李，避免遺留喺機上。你而家可以使用有網絡功能嘅個人電子用品。我哋好高興今次能夠為你服務，同你度過一個愉快嘅空中旅程。喺度衷心多謝大家選乘寰宇一家嘅國泰航空，期待喺不久嘅將來再同大家喺國泰航班上見面。各位乘客午安，再見。
各位旅客，欢迎来到重庆。为确保安全，请您留在座位上并扣好安全带，直到安全带指示灯熄灭为止。当您打开行李柜时，请小心，以免柜中的行李滑落。下机时，请带齐您所有的个人物品离开机舱。现在您可以随时使用备有通讯功能的电。
ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะเข้าจอด ที่เกตนะครับ สถานี ไม่ใช่สถานี สนามบิน ฉ่งชิ่งนะครับ ตัวย่อ CKG หอควบคุมอากาศยาน ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นกำลัง เครื่องกำลังผ่านไป โอ้ตัวอาคารอยู่นู่นเลยตั้งไกล สนามบินใหญ่มาก สมเป็น สนามบินของมหานคร ฉ่งชิ่ง ตอนนี้เปิดเครื่องมาเช็คตำแหน่งนะครับ Google Map ตอนนี้ก็อยู่ที่ฉ่งชิ่งนะครับ สนามบิน เจียนเว่ย International Airport ก็ รอที่จะ ออกจาก เครื่องบินเนี่ยตอนนี้คนเยอะมาก ต่อเมื่อเรามาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่จะทำงานเต็มที่ครับ เป็นกระบวนเลย เรามาเอากระเป๋ามาเช็คอะไรต่างๆ ที่สนามบินครับ เจียนเว่ย ฉ่งชิ่ง มหานครฉ่งชิ่ง จริงมาถึงไฟเวลานี้ก็ดีนะ ช่วงเย็น กำลังดี 谢谢。ถึงแล้ว แบล็คเกย์ นี่ต้อง ลงไปนะ ลงไปข้างหน้านี้ เดี๋ยวจะออกไปตามเขาทางนู้น ออกมาก็จะมาเจอป้าย Welcome ฉ่งชิ่ง นี่อ่ะไปนี่ นะครับมีให้เลือกตรงนี้เลยว่าจะไปไหน จะไปยานพาหนะประเภทไหนที่จะเข้า โอเควันนี้เราจะไป shuttle bus ข้อมูลมาแล้วแต่พอมาจริงๆก็ต้องมาดูป้าย เนี่ย อันนี้มีทางออกแล้ว ต้องออกทางออก9ต้องออก10ปิด ต้องมาออกทางออกที่9เดี๋ยวดูพอออกไปมันจะเย็นกว่านี้นะ